สวัสดีครับทุกคนผมแซดจุดมาโยครับ วันนี้เราจะไปสิงคโปร์ ในเรื่องที่เราเออลงคลิปช้าไปเดี๋ยวเราไปแบบรัวๆเลยแล้วกันแบบหลายๆคลิปเลยแล้วกันบ๊ายบาย ถึงสิงคโปร์แล้ว นี่คือสิงคโปร์เราถึงแล้ว ทุกอย่างเลยสนามบินเขาใหญ่มากๆ แล้วมีของเยอะมากๆมีของเล่นด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เออ อยากกิน ทุกคนดูครับแท็กซี่เบนซ์ ถึงโรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมพาร์ครอยัล นี่ นี่โรงแรมพาร์ครอยัลพิคเกอริงอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันเลยดีกว่า วันนี้เราเจอรถแบบหรูมากครับ จอดอยู่หน้าโรงแรม อีกย้ายมาครับลัมโบกินี่ครับ นี่ นี่นี่ลัมโบกินี่ สีแบบ rose gold สวยมาก สวยจริงๆนี่ดูดูเก้าอี้ครับ ดูเก้าอี้ มันมันแบบเก๋ๆอ่ะ มันสวยมาก มันเหมือนแบบ ดูดูเก้าอี้นั่ง ดู โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอาของเข้ามาเก็บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราออกไปดูเมอร์ไลออนกันเลยดีกว่า ว่ามันพ่นน้ำยังไง แล้วก็ผมจะให้ดูแบบ slow motion ว่าพ่นน้ำยังไง ไปดู ที่ที่สองครับ ไป Garden by the Bay กันเลย ตอนนี้เราก็ถึง Garden by the Bay แล้วนะครับ ดูข้างหลัง นี่ ไปดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมกระทิงน้อยของเรา ที่อยู่ข้างๆ Garden by the Bay เลยอยู่ใกล้มาก นี่เราวนให้ดูรอบตัวเลยนะ นี่ครับให้อ่านเอง เออมาจาก ยู เอส เอ โอ้
ข้างในหมดเลย
มันใหญ่มาก โอ้ โอ้ มันใหญ่มากครับตอนนี้
อ่ะบางอันใหญ่
นี่ ดูทุกอย่างไปแบบ
ไม้อะมีบางอัน
power หมดเลยมันใหญ่มาก
มันอยู่ใน
ใหญ่มาก แบบเย็นด้วยอ่ะ เย็นแล้วก็ใหญ่ มันมีทั้งแอร์แล้วก็ ใบไม้ที่แบบ มันเข้ากันจริงๆครับ เข้ากันจริงๆ มันเข้ากันมากครับ มันมันแบบใหญ่สุดๆไปเลย
ถ้ามาดูนี่มาดูมาดูการ์เด้น
นะ เลยเขาอยู่มีข้างล่างอีก เป็นสองชั้น
ดอกไม้เยอะมากข้างล่างดูข้างล่าง
มันใหญ่มาก ดู
ดอกไม้เยอะมาก
นี่ โทษทีครับเสียงมันไม่ค่อยชัดคนมันเยอะมาก นี่ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ เห็นม้าไหม ม้าอยู่นู่น นี่ตัวหนึ่งมันแบบพรางตัวได้เก่งมากจริงๆ พอดีว่าเราเจอไก่นะครับ เออ ตัวปลอม นี่ดู คิดว่ามันน่าจะเป็นหนอนนะ นี่ อีกตัวหนึงอยู่นู่น ผมคิดว่าที่เนี่ยสัตว์มันเยอะจริงๆ มันเมื่อกี้เรามีไก่แล้วก็ม้า ตอนเนี้ยมันมีมังกรแล้วก็แพะเพิ่มมาอีกไปดู นี่มังกร นี่ dragon แล้วก็แพะ แพะอยู่ไหน เอาแพะหายเอา นี่ นี่แพะสองตัวอยู่นู้นเห็นไหมเออ นั่นแหละ จบแล้วครับสิงคโปร์ อี พี แรกเพราะว่าด้วยสาเหตุที่ว่าเมื่อวานอะเราเราทำดึกเกินไปแล้วเราก็ตัดต่อแล้วก็ลงไม่ทันอีกอย่างคือคลิปมันสั้นเกินไปเราก็เลยทำเป็นสองวันนะ มันจะได้แบบยาวๆจบแล้วสำหรับ Merlion แล้วก็วันนี้ Garden by the Bay แล้วก็เอ่อ Flower Dome นะ เดี๋ยวไปดู อี พี สองด้วยเราไปหลายที่มากมีแบบร้าน Smiggle ทุกอย่างของ Smiggle ของเล่นแบบหลายที่มากเราไปหลายวันมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ ใครชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็ไปดู อี พี สองด้วยนะว่ามันจะเป็นไร บ๊ายบาย